เดินเข้าป่านะครับ เดินตามหาบุษราคัม หนุ่มเกษตรเจอแล้วนะครับ ผมหนุ่มเกษตรจะแยกหน่อนะครับ แยกหน่อไว้ ขยายจำนวนไว้นะครับ ผม สวยมากดูใบครับ สวยจริงๆ ทรงสวยทรงพุ่มนะครับ ผมแล้วก็มีหลายหน่อด้วยนะครับ เดินตามหาบุษราคัมในป่าดูป่า นะครับ รวบรวม พันไม้ หลากหลายชนิดนะครับ ผม ตามมาชมกันเลย อันนี้มันใช่เครือย่านางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เศษเอามาปลูกนะครับ ปลูกไว้ตาม ห้างร้านหรือว่าห้างไอ้ตรงนะครับ ตรงไหนที่ว่ามัน สามารถ เลื้อยได้นะครับ ผมหนุ่มเกษตรปลูกไว้หมดเลย แต่ว่าคล้ายๆใบย่านางบ้านเรา แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นะครับ พรุ่งนี้หนุ่มเกษตรจะตัด เอาไป ชำไม่หมดนะครับ เอาไปชำไว้ก่อน แต่วันนี้เราจะตามหา ไม้ที่ ราคานะครับผมราคาที่เขาเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับ เราจะพาไป หาไม้ที่ นิยมเลยกว่า เยอะไม่รู้จะเอาตัวไหนดี เยอะมากนะครับ เราจะพาไปชม เดี๋ยวจะไปตัดเลยดีกว่า ตัดแยกหน่อดีกว่าเพราะหนุ่มเกษตรเห็นแวบๆอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าป่าหาบุษราคัม พรุ่งนี้หนุ่มเกษตรก็จะตัดให้หมดเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับเยอะมากรก เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะตามไป ดู บุษราคำกันโอ้ยอันนี้หนุ่มเกษตรยังไม่ได้ปักนี่หว่า เดี๋ยวปักไว้ก่อน ปักแค่นี้ก็ขึ้นแล้ว ขอให้รากมันติดดินก็พอ โอเค ปลูกลงดินหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นทะเล ลูโกซัม มอนเตล่าใจแอน แล้วก็พวกนี้ก็โชคเก้าชั้นนะครับด่าง ปลูกไว้นี่ขยายพันธุ์ไว้ที่นี่นะครับผมรอเมล็ดอย่างเดียว เราได้เมล็ดไปชุด2ชุดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ไปเพาะเป็นต้นกล้าเรียบร้อยแล้ว ครับไปชม ตามหาบุษราคำโอ้โหมะม่วง ลูกละครึ่งโลนะครับผมลูกใหญ่มาก มีภู เน้น ปลูกลงดินให้หมด ให้มันอยู่ในธรรมชาตินะครับที่แท้จริงเลย เพราะฉะนั้นเราค่อยขยาย นะครับ เราค่อยมา ตัดเอาที่นี่ ค่อยขยายพันธุ์ไว้ กระดกลายไทย ก็หลายต้นเหมือนกัน เสร็จก็เอาไปขยาย ไว้หลายต้นเหมือนกันนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ แล้วหนุ่มเกษตรจะมาตัด ไอ้พวกทิ้งไปด้วย เนี่ยก็จะมาทิ้งอยู่ประมาณนี้นะครับผมทิ้งให้มัน ไว้ เป็นธรรมชาติเลย เดี๋ยวจะคัดแยกหน่อแล้วกัน รกหูรกตาไปหมดเลยครับ เยอะแยะ เอาละกันหนุ่มเกษตรจะแยกหน่อเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ต้องแยก ไว้ก่อน สวยมากนะครับ ใบเขา ดูนะครับสี ประมาณนี้ สวยมาก ดูใต้ใบ ที่ไทยนะครับไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ แต่ทางร้านนะครับยังไม่ได้แบ่ง เพราะว่าของเรามีน้อย หนุ่มเกษตรก็ต้องขยายไว้ก่อน หนุ่มเกษตรนะครับเป็นคนขยายต้นไม้ที่นี่ มีทุกอย่างนะครับไม้ไหนที่ หนุ่มเกษตรก็ไปเช็คตาม ความนิยมนะครับตามเพจต่างๆเนาะ อันไม้ไหนที่มีราคาหน่อยหนุ่มเกษตรก็จะขยายไว้ให้เท่าแก่นะครับ ขยายไว้ให้มีจำนวนมากนะครับ น้องๆออโบเลยสวยมาก มีกี่หน่อทั้งหมดอ่ะ1 2ยิ่งตัดยิ่งแตกนะ เอานี่นะ ใบใหม่ๆอ่อนๆ1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6หน่อนะครับผม ต้นนี้สวยเด่นมาก อันนี้จะเป็นประกายดาวเนาะ เป็นลายจุดเป็นจุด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  อันนี้ก็สวยนะครับสวยคนละแบบกัน นี่อันนี้หนุ่มเกษตรแยกหน่อไปแล้วแยกเรียบร้อยนะครับโอ้ อันนี้ ต้องเปลี่ยนดิน ต้องไปเปลี่ยนดินกัน พวกขยายการขยายพันธุ์มันก็ไม่ได้ยากเนาะ มีวิธีเดียวก็คือเราแยกหน่อนะครับ ที่จริงอ่ะหนุ่มเกษตรต้องเอาคัตเตอร์เนาะคัตเตอร์นะครับผม คือเธอมาตัดดีกว่า เนาะ ใช้กรรไกรมันอาจจะแผลอาจจะช้ำ ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับ ตัด จะได้แผลเราจะได้ไม่ต้องบอบช้ำมาก กันเน่ากันอะไรได้ด้วย เพราะว่า เราไม่มีปูนแดง เนาะ โอ้โหทรงสวย ถ้ากอนี้นะ คงจะราคาแพงเหมือนกันเนาะ แต่ลุงเกษตรไปเอามีดก่อนนะครับผมไปเอามีดคัตเตอร์ก่อน เราค่อยมากรีดกันนะครับ ตัดเลยนะครับผม มันก็จะแยกหน่อประมาณนี้เนาะ คัตเตอร์ใหม่เยอะนะ แต่ทำไมไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยคมหรือตัด ไม่ถูกก็ไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะแยกประมาณนี้เนาะ ตัดเสร็จนะครับเราก็ทำวิธีดึงออกมา เนี่ยเขาก็จะมี รากด้วยนะครับผม ติดรากมาด้วย พี่เพื่อนนะครับผมถ้าอยากจะ พอแบบนี้เสร็จเนาะ เราก็สามารถไปควบแน่น ได้เลยนะครับ มีอยู่ ทั้งหมด5หน่อ ถือว่าเยอะเหมือนกัน แยกได้ เราก็จะดึงประมาณนี้นะครับ ดูแม่พันธุ์เขานะครับ เราก็จะแยกประมาณนี้เนาะ เดินตามหา บุษราคำใน สวนป่า นะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับการใส่ดิน นะครับ การใส่ดินดินอะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน นะครับผม หลังจากนั้นลุงเกษตรก็ใส่เลย ส่วนเนื้อดินนะครับลืมบอกไปเนื้อดินก็ เอาง่ายๆนะครับผมตามที่มี นะครับหนุ่มเกษตรก็ในสวนก็อยู่ประมาณนี้นะครับมะพร้าว เหมือนเดิมนะครับสูตรเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพี่ๆเพื่อนมีใบก้ามปู นะครับที่ไทยอาจจะหาง่ายเนาะแต่ที่เกาหลีไม่มีนะครับผม ก็จะ ใส่ประมาณนี้ขอโทษนะครับผมมือเดียวด้วย เนี่ย ดิน ปลูกหนุ่มเกษตรก็จะ ใช้มะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดนะครับพิษมอส ทำยังไงก็ได้นะครับผมทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย เนี่ยเสร็จประมาณนี้หลังจากนั้น เราก็ตามด้วยน้ำนะครับรดน้ำให้ แฉะ ให้ไหลออกตูดเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ ใช้ถุงนะครับพี่เพื่อนอาจจะพอ ถ้ามือใหม่นะครับผม อาจจะพอเห็นได้เนาะตาม นะครับผมตาม สูตรต่างๆนะครับหรือช่องอื่นเขาอาจจะแนะนำ เราก็ใช้ถุงนะครับถุงพลาสติกควบแน่น นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับทรงสวยงามมาก อันนี้เราก็ หรือจะ ใช้สูตร ที่หนุ่มเกษตรทำอยู่นะครับมีอยู่2สูตร ก็ห่อด้วยสเฟกนมอส แล้วก็เข้าห้องอบ นะครับเข้าไปอบก่อน เพื่อที่จะกัน ต้นไม้เรา ช็อกได้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับผมหนุ่มเกษตรใช้มือเดียวเนาะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำ แล้วก็หนุ่มเกษตรก็จะมีห้องอบ นะครับห้องอบ หรือจะใช้วิธีควบแน่นเลยก็ได้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้ชมแบบคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าต้นไม้มาอีกแล้วนะครับผมต้นไม้ เขามาส่งที่ร้านหนุ่มเกษตรต้องรีบไป นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ